ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 310 นำรถบรรทุกน้ำออกแจกจ่ายช่วยเหลือชาวบ้านตำบลตลุกกลางทุ่งค่ะ พลตรีสุปัญญาวิไลรัตน์ผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 310 ได้จัดกำลังพลนำรถบรรทุกน้ำของมทบ 310 จำนวน 2 คัน ไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านตำบลตะลุกกลางทุ่งอำเภอเมืองจังหวัดตากได้รับผลกระทบและได้รับความเดือดร้อนจากภาวะภัยแล้งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น หลังจากก่อนหน้านี้ชาวบ้านประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภค เนื่องจากน้ำฝนที่ได้กักเก็บไว้ในโอ่งและภาชนะบรรจุน้ำต่างๆได้หมดลง ประกอบกับน้ำประปาหมู่บ้านมีปริมาณฟลูออไรด์เกินมาตรฐานน้ำบาดาล ไม่สามารถนำมาอุปโภคและบริโภคได้ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 310 จึงร่วมกับการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดตาก จัดกำลังพลและรถบรรทุกน้ำออกแจกจ่ายน้ำเป็นประจำทุกวันวันละ 2 เที่ยว และจะดำเนินการแจกจ่ายน้ำช่วยเหลือชาวบ้านในทุกพื้นที่ที่ประสบภัยแล้งอย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทั้งนี้ หากพื้นที่ใดประสบปัญหาจากภาวะภัยแล้ง สามารถประสานขอความช่วยเหลือได้ที่ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 310 ได้ตลอดเวลา โทรศัพท์หมายเลข 055 511 416